ค่ะค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้มาพอพี่พอน้องตรงกับวันที่สิบห้านะครับสิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด้อแดดจัดพี่น้องเอ้ยข่อยหันใจบ่ฮอดท้องมื้อนี้จนได้กินน้ำแดงบ่บ่แม่นบ่เล่นเด้ข่อยหันใจบ่ฮอดท้องข่อยซื้อน้ำแดงมากินนะเจ๊ให้เจ๊มันดีขึ้นพะนะมันเป็นแดดแดดแดดเป็นเมียเมียใหม่ๆอย่างได้บ่
โอ้ ไปกินน้ำแดงเลย
นะครับมื้อนี้มาพอพี่พอน้องนะครับบรรยากาศแดดๆนะครับนำเอาอีซูซุนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเป็นตัวแก้มเหลืองนะครับเด้อนะครับตัวนี้เป็นตัวแก้มเหลืองครับพี่น้องหนึ่งร้อยสิบห้านะครับจดนะครับน่าจะเป็นประมาณปีสามหกนะครับไปสามห้าสามหกประมาณนี้นะครับสามหกนะครับแต่ว่าเพิ่นน้ำเหลี่ยมไปจดใหม่เป็นปีสี่กว่า นะครับก็จริงๆแล้วนะครับบาร์โค้ดมันนะครับตัวนี้นะครับประมาณปีสามหกตัวแก้มเหลืองตัวสุดท้ายนะครับเด้อครับตัวนี้นะครับบอกให้พี่ให้น้องฟังก่อนนะครับได้ power นะครับ power ได้ F หลังนะครับเด้อ power นี่บ่ได้บ่ได้เป็น power โรงงานหรอกครับ power เจ้าของเก่าเพิ่นเอามาติดใหม่อีกเทียหนึงนะครับเด้อนะครับได้ F หลังนะครับเป็นทอยเสีย header นะครับงามๆนะครับของบ้านปวงลาดบุรีนะครับเพิ่นตีให้งามๆสวยๆอย่างสี่เลยนะครับนะครับตัวนี้เพิ่นออกแบบมาเพิ่นใส่ในการบรรทุกนะครับแต่งจัดเต็มนะครับห้องหลังคัสซี่ยังหนาๆนะครับเด้อนะครับผมเป็นคนขับมาเองนะครับเด้อสีสันบรรณะตามอายุการใส่งานครับพี่น้องนะครับมี
สีสัน
หลังคาเก็บผ้าใบพร้อมเรียบร้อยข้างบนก็เป็นหลังคาหน่อยนะครับเด้อนะครับ
อืม
อ่ะ พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งก่อนครับพี่น้องมาเบิ่งรอบคันก่อนก่อนสิมาเบิ่งหน้าเบิ่งหัวมันครับ
เป็นรอบขั้นก่อนเนาะ
นะครับยางนะครับเด้อยางไม่ไหมนะครับดอกหนากึกซึกครับพี่น้องนะครับดอกหนากึกซึกยางไม่ไหมนะครับเด้อ
อืม
ยางเขาเนี่ยงามๆทั้งหกเส้นนะครับเด้อยางพี่น้องนะครับ อ่ะเงามาอ่ะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งข้างล่างก่อนครับเป็นแบตนะครับเป็นแบตนี่นะครับเป็นสะเพิ่มซาลาเปาหมอลมเบรกนะครับหัวสักกิน นะครับเด้อ นะครับนี่ห้องหลังคัดซี่มาอย่างหนาๆครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเพิ่นห้องเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อบรรทุกโดยตรงเลยฮะสายบรรทุกสายแบกห้องหลังคัดซี่มาหนาๆครับพี่น้อง นะครับตรงนะครับตรงตัวนี้นะครับ โอ้ผมว่าเป็นเสาจวนกับว่าปาน ว่าเป็นเสาจวนกับว่าปานตรงตัวนี้หนาสี่คูณสี่นะพี่น้องเด้อนะครับตรงหนาสี่คูณสี่ยังหนาเปอะ นะครับบรรทุก จำๆเลยพี่น้อง นะครับเป็นหมอล่มเบรกนี่สุดยอดรถคันนี้นะครับเบื้องขอบกระบะนะครับบ่มีหม่องผุหม่องแตกนะครับพี่น้องนะครับ บ่มีหม่องผุหม่องพังนะครับเด้อ นะครับคอกเป็นคอกไม้นะครับคอกไม้หนายืนยืนหนาสี่คูณสี่คักคักก็เสาจวนครับพี่น้องบ่เลี้ยงแข็งแกร่งนี่ยกให้เขานะครับเด้อเอายาวมาเบิ่งคัสซี่พี่น้องเบิ่งคัสซี่นำกัน
อ่าอ่าเบิ่งคัสซี่ก่อน
นะครับเด้อ เอา พี่เบิ่งคัสซี่นะครับ ตัวคัสซี่เบิ่งยางเบิ่งคัสซี่ นะครับอ่าเบิ่งนำกันนะครับเด้อ นะครับหนาๆออกแบบเพื่อความแข็งแกร่งนะครับ ดอกยางขังนี่นะครับ เบิ้งเป็น F หลังแล้วนะครับ F F ของอีซูซุนะครับเป็น F อีซูซุนะครับ F ของ F อีซูซุแล้วนะครับ เป็นเฟือง F แล้วครับพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ถามหานะครับ
พร้อม พร้อมใส่งานเลย
พร้อมใส่งานครับพี่น้องรถคันนี้เอาไปบ่ต้องเฮ็ดอีหยังอีกบ่ต้องไปแต่งอีหยังเพิ่มนะครับใส่งานได้เลยครับพี่น้องนะครับ อ่ะ มาเบิ้งนะครับอันนี้ก็มีห้อยผุนะครับ อันนี้ผุตามอายุการใส่งานของเขานะครับบ่ต้องไปซีเรียสมันจุดจุดนี้นะครับ เบิ้งนะครับมีกันศาสตร์
ขอบ
นะครับ
เพิ่งอันนี้ดู
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังนี่เป็นอันนี้เป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาตัวไอ้ตุ๊กตาหนาตัวยกหัวนะครับเด้อมันมันยกหัวยากเจ้าของเก่าเพิ่นซื้อมาตัวนี้ หกพัน บาทครับพี่น้อง หกพัน บาทเพิ่นว่าสิซื้อมาเปลี่ยนแต่ว่าเพิ่นเลยขายให้ผมก่อนเพิ่นเลยเพิ่นเลยยกให้นะครับ
อืม
ไว้เขาเปลี่ยนผู้ใดซื้อไปกับพี่น้องผมเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับพี่น้องบ่อยากเปลี่ยนก็เก็บไว้หั่นล่ะเก็บไว้เฮียนนั่นล่ะ <laughs> ที่การเปลี่ยน
เก็บไว้เลย พอ
นะครับปลายท่อเลดนะครับปลายท่อเลด ปลายเลดนะครับหน้าเฮดเดอร์นะครับเด้อคันนี้นะครับมีบ่พี่น้องนะครับแต่งมาจบๆนะครับเด้อ นะครับดอกยางหนากึกซึก เบิ้งรถ
ดอกยาง
ยางอ่ะนะครับยันตั้งแต่หมูเจ้าขี่ข้านแกะขี่หินออกจากยาง
ใส่ได้
นะครับ อ่ะ ยาวมายาวมานะครับ อันนี้ให้พี่น้องได้เบิ้งน้ำกันนะครับเป็นร่างเก็บเครื่องมือ นะครับร่างเก็บเครื่องมือนะครับนี่ถังน้ำมันนะครับบ่แตกบ่ฟิวนะครับถังน้ำมันบ่มีห้อยแตกห้อยฟิวนะครับบ่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับเด้อ
สวยจ้ะ
นะครับกะพ่อใส่นะครับรถผมว่าพ่อใส่ไตว่านะครับ
พอใส่
ในราคาที่ผมเปิดบ่แพงคันนี้ครับพี่น้องนะครับเบื้องเบื้องข้างหน้าเบื้องข้างหน้าครับห้องโดยสารนะครับห้องห้อง
ข้างในเด้ ข้างใน
นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเด้อ นะครับ หอมห่วยๆเด้ออยู่ข้างในนี่ห่วย
เปิดมาหอมห่วยๆเลย
เออเปิดมาหอมห่วยๆได้อยู่ในนี่เป็นท่าแวกไว้ย่างโก้แบบนี้นี่ท่าแวกซีไว้ย่างหอมแบบนี้ข้างในนี่
สะอาดสะอาดอยู่ค่ะ
เออสะอาดสะอาดได้ครับเด้อพี่น้อง นะครับ มื้อนี้รีวิวกันอยู่ในห่ม
อ่า
นะครับแต่ว่าตัวฝาฝาปิดฝาปิดไอ้น้ำมันเบรกนี่มันหายไปนะครับเด้อตรงนี้นะพี่น้องมีละมีแนวหายตัวเดียวนี่แหละครับเออมีแนวหายฝาปิดตัวน้ำมันเบรก นะครับ กระจกก็ขึ้นลงปกติครับพี่น้องอ่าขึ้นลงตามปกติอ่าหมุนขึ้นหมุนลงตามปกติครับพี่น้อง นะครับ รถก็ประมาณนี้นะครับสีสันวันนะก็ตามอายุการใช้งานนะครับบ่ขี้เลี้ยวขี้เลี้ยจนเกินไปแล้วก็บ่ได้งามจนเลิศเลอ perfect นะครับเด้อรถคันนี้ก็ถือว่า พ่อใส่ขันบ้านผมก็สิว่าพ่อปัดหนึ่งปัดแกงนะครับเด้อ
จ้า
นะครับพ่อปัดหนึ่งปัดแกงพ่อใส่พ่อสอยนะครับเอาไปใส่ไปสอยสิให้เป็นเลิศเลอ perfect ไปกะมันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าอายุการใช้งานเขาเจ้าก็มาหลายแล้ว อ่ะ
อ่ะ
ผู้ใดน้อน่ะเห็นไวๆว่าหันเดี๋ยวให้ยกไปแย่อันนั้นเรามาเกี่ยวหญ้าข้าไปไผ่หญ้าเกี่ยวหญ้าข้าไปไผ่ไหม
มา มายกหัวซอยเด้
ใส่มาเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเอามามามา มายกหัวซอยหัวหนักพี่น้องเพราะว่าหัวมันหนักรถคันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยหัวหนักแต่ว่าเพิ่นซื้อตุ๊กตาข้างหน้ามาเปลี่ยนแล้วล่ะแต่ว่าผมเมื่อบ่ทันได้เปลี่ยนก็สิบ่เปลี่ยนดอกให้พี่น้องผู้ซื้อไปไปเปลี่ยนเอาเองผมก็สิให้ไปนํเดี๋ยวเด้อพ่อใหญ่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ยกทางนี้เอา
จั่งใด
ยกคนละข้างนะเฮาใส่กำลังจังหน่อยไปเอาปวดแอวโอ้ย
ยกคนละข้าง
เดี๋ยวเป็นเมียเมียแดดแดดเมียแดด
หัวหนักจักหน้อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เปิดเปิดเปิดประตูกันเปิดประตูกันมันจะมาหนักไปไงเออ เปิดประตูมันจะมาหนักเขาจะยกมาหนักเอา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 ทั้งติดติดติดเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอาหนึ่งสอง เอาเย็ดดัน หนักหนักอยู่หนักเติบหนักเติบจะเห็นพี่น้อง ยกผู้เดียวพอไหวนะครับเด้อ
อืม
พี่น้อง พิจารณาเอานะครับผมมีอะไรเปลี่ยนให้นะครับแต่ว่าพอท่านได้เปลี่ยนรถเพิ่งเของมาเมื่อวานนี่นะครับผมก็อยากขายอยากขายแต่พอท่านได้ซื้อหมดละ นะครับบอกพี่บอกน้องก่อนเปิดราคาพี่น้องสีเส้นก่อน
มาค่ะ เอาเท่าใดค่ะ
รถคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเด้อ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผมว่าคุ้มครับภาษี นะครับบอกพี่บอกน้องภาษีสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้า สามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าใส่กันไปยาวๆนะครับเด้อข้างหน้ามีฟิล์มล่างบนนะครับเด้อมีฟิล์มล่างบนพระเจ้าจัดมาให้งามเติบนะครับให้งามเติบ นะครับผมว่าองค์ในองศาที่พ่อเบิ่งได้รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ในตำนาน พ่อพ่อเบิ่งได้นะครับสิว่าสิว่างามผมก็บ่ว่าดอกเพราะว่าพ่อเบิ่งได้นะครับตามอายุการใช้งานของเพิ่นพี่น้องจะมาเบิ่งออกมาพิจารณาเบิ่งออกนะครับเอามาเบิ่งเครื่องยนต์นำกันพี่น้องเอา
เอาปิดปิดก่อนตี
ไปทางบุญเจ้า ไปทางบุญก็ได้นะครับ
ไปทางนี้ติ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเบิ่งเครื่องยนต์นำกันนะครับเด้อ
มา
คันนี้ นะครับให้เพิ่นเบิ่งนะเป็นท่อ header นะครับท่อ header นะครับ ท่อ header มันเป็นยังไงวะเตี้ยอธิบายให้พี่ให้น้องนะครับ
นี่บอก
header ปกติท่อรถเฮาบ้านเฮาธรรมดามันจะออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะออกมาร่วมกันกับจุกกันอยู่นี่นะครับเด้อ กะอันนั้นคือท่อ standard เพิ่นอันนี้เป็นท่อตีจากบ้านโป่งราชบุรีนะครับบ้านโป่งราชบุรีเขาสิตีหนึ่ง สอง สาม สี่ไปร่วมกันอยู่ข้างล่างนะครับสามารถให้ระบายเวลาเฮาแล่นกะคือระบายไอเสียออกแบบโล่งๆให้มันโล่งๆนะพี่น้องก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเสียงมันก็สิออกเล่าใจไปจังไหม นะครับ
เสียงวัยรุ่นเนาะ
เออเสียงวัยรุ่นเล่าใจนะครับ เสียงรถคันนี้นะครับ บ่มีหม่องเยิ่ม แห่งคอรอครับพี่น้องแห่งคอรอเลยล่ะเอาเหนียวเครื่องพี่น้องจะฟังน้ำกันวันเป็นยังไงนะครับมันสิเป็นคือกูตุกเว้าบ่นะครับเครื่องแห่งคอรอนะครับมันสิ แน่นสิเหนียวมันสิเป็นยังไงเอามาฟังน้ำกันครับพี่น้องฟังเสียงเครื่อง เอา บ้างบ่ล่ะไปแล่นตำ ไหนนะ เอา เอา เอาไปจบกับ
บ่แม่น
ใส่ได้หมดแหละปัดน้ำฝนน้ำฝนนี่ฮะใส่ได้หมดแหละ อะไรพี่น้องอ่ะ นั่งรอบไปก่อนจังไหม นั่งรอบไปก่อนจังไหมพี่น้อง ตั้งล้อไปก่อนจังไร เอาเนี่ย เสียงเนี่ยว่ามันพ่อใส่พ่อไปพ่อมาอยู่ดิใครอยู่ดิ ครับเนี่ยตั้งล้อไปตัวนี้ไปอ่อนจังไรเนี่ยต้องหมุนเขาอีกหมุนล้อตัวนี้เขาอีก เนี่ยเท่านี้พอดี ครับ ว่าเป็นหยังนะครับนะ นะครับพี่น้องในเบื้องน้ำกันแต่มีแน่นิดหน่อยครับ แต่ถือว่าว่าน่าเกลียดนะครับให้พี่น้องในเบื้องน้ำกันนะครับ ครับ เบิ้งนะครับ พี่น้องเบิ้งหัวหน้ามากันหมุนรวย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 พี่น้อง นะครับ นะครับ เบิ้งพี่น้อง เสียงไอ้ใส่ได้ครับ ใส่ได้ใส่ว่าใส่เรื่องเหรอพี่น้อง อันสภาพจังซี่ เนี่ยหมดอันสภาพจังซ้ำนี่ครับพี่น้องใส่เลื่อมนะครับห้าปีก็ไม่ได้ซ่อมนะครับเด้ออันร้อยสิบห้านะครับเครื่อง สี่ บี ดี หนึ่งนี่คันเห็นสภาพซ้ำนี่ยังเหลืออยู่ซ้ำนี่นะครับห้าปีก็ไม่ได้ซ่อมพี่น้อง นะครับ ผมว่าพ่อปาดหนึ่งปาดแจงพ่อใส่พ่อสอยนะครับได้ราคาที่สมเหตุสมผลพี่น้องสองหมื่นหก สองแสนมีไอพี่น้องไม่กูไปจะคำสิว่ามือนี่แดดคักหลายสองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ต่อรองได้บ่ต่อรองได้นิดหน่อยบ่จ้ะ
นะครับเด้อ ต่อได้อยู่แต่ว่าบ่ต่อหลายพี่น้องเล็ดตนสัตว์ต่อแดดกะแดด
ค่ะ
ต่อ ข่อยก็สิบ่ลดให้ยุดหลายดอกแต่ว่าหังสิลดให้แพ้เป็นน้ำจิตน้ำใจกัน
ต่อได้อยู่แต่ต่อต่อได้บ่หลายบ่ จ้ะ
นะครับเด้อกะเบิ่งนะครับมันก็บ่ได้ผุได้พังบ่ได้ นี่แหละครับ กระจงคัสซี่ก็อยู่ในองศาที่สมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์ครับรถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์สิให้งามเต็มร้อยมันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ
ตามสภาพนี่ล่ะ
นะครับ
อืมอ่ะอันนี้
มาเบิ่งโอ้ย เอา
เสร็จละ
นี่แหละครับพี่น้อง
ทางนี้
นะครับเบิ่งเอานะครับ ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเด้อมาบอกมาจานะครับมาบอกกัน มื้อนี้มันแดดบ่งเด้อก็บ่บ่ออกดอกพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดเนี่ยเบิ่งแน่แย่งให้เพิ่นนะเบิ่งทางบุญไหมเนี่ยว่าพูดล่ะ แดดคักแดดเนี่ยอันนั้นก็ขอมาใหม่ก็บ่ทันได้เปิดให้พี่น้องเห็นดอกกันสั่งลุยครับพี่น้องสั่งลุยตัวแท้ด้านนั้นปีสามแปด ครับเพิ่งเอาของมาจอดมาหันโอ้ย
เอาเข้ามา
เมียหักหลาย นะครับเอา
อ่าเอาติดต่อใส่ค่ะเนี่ย
พี่น้อง นะครับ เบอร์ติดต่อของโกตุกนะครับเด้อผู้ใดสนจิตสนใจกะนะครับ ที่ตั้งหม่องยูอูเศร้า นะครับ ผมอยู่หมู่บ้านเราโพหมู่ที่ห้านะครับตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ของผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก ครับพี่น้อง ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก โอ้เฮียไหลหน่อยเป็นทางเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ข่อยข่อยบ่สู่อีหลีเด็ดแดดนี่ปันหมูตกมันว่ะโอ้เสือข่อยเงินเงินผู้เจ้าหลายเงินผู้เจ้าไปกู้มันผู้เจ้าไปตัดอ้อยมาข่อยมาเอิ้นผู้เจ้าอาจารย์ทางแท้ข่อยแล้วจังซี่ข่อยเส้นย่อมหรอบ่ได้ข่อยก็ว่ากินได้จังซี่เด้อ
โอ้
โอ้ย อยู่ในโฮมเนี่ยข่อยสิตายหลายอันเป็นจังซี่นี่เอิ้นอาจารย์เลยเอาพี่น้อง มื้อนี้พอกันซ้ำนี่ซะก่อน นะครับมือเอื้นมือเฮือนะเดี๋ยว
ค่ะ
อาจจะรีวิวขั้นนั้นให้พี่น้องเพิ่งอีกนะครับขั้นนั้นก็งามนะครับสั่งลุยตัวแท้พี่น้องจังค่อยติดตามนะครับได้เอามือนี้
จ้ะแล้วค่อยติดตามกัน
พอกันซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ซะก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ